Let's go.
ใส่ทองแล้วรถ modify
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำสีกันนะ วิกหงอก วันนี้เราจะใช้เบอร์อันนี้ 12 26 851 แล้วก็ 812 Professional หนูดีจะขึ้นเหรอ เดี๋ยวลูก เดี๋ยว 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 เอาเบอร์ 12 26 12 26 หนึ่งหลอด สอง ครึ่งหลอด 851 ครึ่งหลอด ห่างโคน 2 มิล จะได้ไตไม่วาย วิธีลงผมหงอกไม่ให้ไตวายก่อนกำหนด ห่างโคน 2 มิลนะคะ ไม่ต้องกลัวว่า มีจะขึ้นเหรอลูก โอ้ โอ้ โอ้ย หลายเรื่องหลายอย่างเลยสิ เอาหายไปไหนแล้ว โอ้ย เอา น้ำก็จะขึ้น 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 โอ้โห ยังไงเนี่ย ตัวเล็กน่ารักจัง โอ้ย รับเลย ตัวเล็กอะ
ใส่ทองแล้วรถต้อง modify ว่าจะตึงก็บ่อยเธอคงไม่เข้าใจจากใจที่คนที่ยิงเข้าไปรถที่ไม่เท่าไหร่รถที่ไม่ได้